สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบาย boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักนะครับช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับการดูไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการดูดวงแบบแม่นยำมากขึ้นหรือดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ไปได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับ ฝากบอกอีกนิดนึงนะครับว่าการอ่านไพ่พยากรณ์ครั้งนี้เป็นการอ่านให้แบบพื้นดวงชะตาให้กับตัวคุณสำหรับชาวราศีสิงห์และก็ลัคนาสิงห์เท่านั้นไม่ใช่ดวงบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังว่าเป็นเพียงไกด์ไลน์ให้กับตัวคุณเท่านั้นนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนสิงหานะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ Eight of Cups เกิดขึ้น ไพ่ Eight of Cups เนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะครับเป็นความรู้สึกหรือไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องของสถานะ การคิดการตัดสินใจหรือลักษณะของสิ่งที่กำลังจะมีผลที่ดีกับตัวตนของตัวคุณเองถึงแม้หนึ่งถ้วยนั้นจะแปลว่าหนึ่งก็จริงนะครับแต่มันแปลว่าที่หนึ่งเลยนะ แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสที่จะดีต่อใจหรือมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ข่าวดีหรือบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีเกณฑ์ของการที่มีผลตอบรับที่ดีกับในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างที่คุณนั้นอาจจะรอคอยบางทีอาจจะได้ข่าวดีอย่างที่บอกไปหรือว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ อะไรที่มันดีต่อใจกับตัวคุณเช่นบางคนอาจจะได้ รถได้บ้านหรือได้บางสิ่งบางอย่างที่คุณนั้นต้องการหรือตำแหน่งหน้าที่การงานใครที่รองานใหม่ก็อาจจะได้งานใหม่ใครที่มีความรักความสัมพันธ์อยากได้คอมมิตก็มีเปอร์เซ็นต์หรือมีโอกาสที่คุณจะได้คอมมิตหรือว่าถ้าเกิดเราอยากให้ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองมีผลที่จะทำให้ชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นั้นมีโอกาสในทิศทางที่ดีแต่คุณต้องฟังแต่ต้นจนจบนะครับไม่ได้หมายความว่า ดีทั้งหมดแล้วคุณก็ปิดคลิปไปเลยอันนี้คือไม่ใช่นะครับแล้วก็มาบอกว่ามันไม่ดีอันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าหนึ่งถ้วยมันปรากฏแค่ตัวตนของตัวคุณเองแปลว่าคุณอาจจะมี สิ่งบางอย่างที่อาจจะเหมือนกับดีต่อใจเท่านั้นเองไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะดีหมดก่อนที่คุณจะดีต่อใจบางทีคุณก็อาจจะต้องฟันฝ่าอุปสรรค หรืออาจจะต้องมีการรอคอยหรืออาจจะต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันก่อนก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าไพ่เนี่ยยังบ่งบอกนะครับยังมีสิบดาบยังมี Five of Wands เกิดขึ้นอยู่นั่นหมายความว่าปัญหาอุปสรรคของคุณก็มีนะไม่ได้แปลว่ามันราบรื่นไปซะทุกอย่างแต่ตัวตนของตัวคุณเองบังคับแล้วว่ามีโอกาสจะมีสิ่งที่ดีต่อใจก็แปลว่ามันจะต้องมีสิ่งที่ดีต่อใจแหละแต่ก็ยังต้องผ่านพ้นอุปสรรคหรือต้องเคลียร์ปัญหาก่อนต้องจบทุกสิ่งทุกอย่างลงก่อนคุณถึงจะมีสิ่งที่ดีต่อใจกับตัวคุณเองหรือคุณอาจจะมี เหมือนกำลังใจที่อาจจะก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยการที่เหมือนกับปล่อยวางกับความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอาจจะเป็นแบบคาราคาซังหรือไม่ดีต่อใจคุณ คุณก็มีโอกาสที่จะเคลียร์มันได้นะ เพราะว่าอิทธิพลของ Ten of Swords มาแล้ว Ten of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการจบสิ้นหรือการเคลียร์ปัญหา หรือเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจจะไม่ค่อยดีต่อใจกับตัวคุณจนมาดีได้จากหนึ่งถ้วย แล้วมันก็มีข่าวดีเข้ามา ถ้าเกิดคุณยอมที่จะ สู้กับมัน มันก็มีโอกาสที่จะมีผลที่ดีกับชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ ไพ่ Five of Wands เกิดขึ้นเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีปัญหา มีทัศนคติ มีความขัดแย้งกับคนโดยรวม แต่ถ้าเกิดเป็นไพ่ของการงาน แปลว่าคุณอาจจะมีการแข่งขัน ถ้าเกิดใครลงทุน แปลว่าจะมีการแข่งขันค่อนข้างดุเดือดสำหรับชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใครทำงานประจำก็จะมีในลักษณะของคนที่อาจจะ เหมือนกับมีคู่แข่งกับตัวคุณมาค่อนข้างเสมอตัวกับตัวคุณเหมือนกัน ยังต้องปะทะต้องสู้กัน หรือยังคงต้องแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกัน Five of Wands เนี่ยเป็นลักษณะของตัวแทนของคนโดยรวม ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คงต้องระมัดระวังกับในเรื่องของการดำเนินชีวิต หรือการมีในเรื่องของทัศนคตินิดนึงเนาะ บางทีเราอาจจะมีความขัดแย้งกับคนอื่นได้ แต่ถ้าเกิดเรา เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างโดยการขัดแย้งเนี่ยเป็นการรับฟัง หรือเราอาจจะไม่ต้องไปยุ่งกับเขาก็ได้ หรือเราอาจจะเป็นลักษณะของการที่เหมือนกับว่าเราก็คงอยู่ในที่ของตัวไม่ต้องไปแสดงทัศนคติไม่ต้องไปทำอะไรทั้งนั้นน่ะ มันก็อาจจะมีในสิ่งที่ดีเกิดขึ้น หรืออาจจะบรรเทาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ ไพ่ Five of Wands เนี่ยยังหมายถึงว่าคุณอาจจะมีปัญหาในลักษณะของการงาน ที่บางทีคุณอาจจะมียืดเยื้อเรื้อรังมาในอดีต หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกร้อนอกร้อนใจกับในเรื่องของการงาน การงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือมีการจบ มี Ten of Swords คือจบการงานที่เดิมแล้วเปลี่ยนแปลงไปอยู่ที่อื่นก็คือ Temperance เกิดขึ้น Temperance เนี่ยเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลง เป็นไพ่ของการที่จะเหมือนกับปรับหรือจูน ถ้าเกิดใครอยู่ที่เก่าแปลว่าคุณต้องปรับต้องจูนกับในเรื่องของการงาน หรือการพัฒนาศักยภาพของการงานของคุณให้มี ประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีขึ้น เช่น เราอาจจะไปศึกษาต่อหรือไปศึกษาในเรื่องของความชำนาญพิเศษ หรือลักษณะของการที่แบบไปเรียนต่อที่จะเอาวุฒิมาสอบเอาเขาเรียกว่าอะไร เอาตำแหน่งใช่ไหมครับ ที่สูงขึ้นอะไรแบบนี้ หรือมีการปรับโยกย้ายตำแหน่งการงานก็อาจจะเป็นไปได้ อิทธิพลของสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยกำลังจะมีในสิ่งที่ดีตรงที่ดาวอาทิตย์นะครับ ตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนวินาศก็คือในช่วงของครึ่งเดือนแรก ครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนี่ยดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นเกษตรทับลัคนา คุณอาจจะมีในลักษณะของสิ่งที่ดีตรงที่ว่าคุณจะมีความมั่นคงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะมีปัญหามีบางสิ่งบางอย่างต้องจบสิ้นก่อนเพราะวินาศเพราะว่าจบสิ้นหรือคุณอาจจะต้องเงียบๆนิ่งๆก่อนในลักษณะของไพ่ที่มันบ่งบอกว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาให้หยุดนิ่งแล้วก็เงียบสันโดษไปก่อนอย่าเพิ่งติดต่ออย่าเพิ่งทำอะไรกับคนอื่นมากมายอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของเราก็อยู่นิ่งๆก่อนครึ่งเดือนแรกพอครึ่งเดือนหลังอาทิตย์เป็นเกษตรเมื่อไหร่คุณก็จะมีความมั่นคงหรือมีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็จบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้ตัวคุณประสบความสำเร็จจนถึง ควีนถือไม้เลยทีเดียว ควีนถือไม้เนี่ยปรากฏแปลว่าคุณจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีหรือมีตัวตนที่มีศักยภาพเพิ่มเติมมากขึ้นมีไอเดียมีโปรเจกต์มีการงานที่พัฒนาทำให้ตัวคุณนั้นสามารถต่อยอดแล้วก็ ขึ้นไปสู่สิ่งที่ดีกว่าหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าหลายคนอาจจะบอกว่าทำไมราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มีตำแหน่งหน้าที่การงานบ่อยถึงต้องเปลี่ยนถึงแบบเร็วขึ้นเพราะว่าอิทธิพลของดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรหนึ่งเดือนต่อหนึ่งราศีเมื่อสัมพันธ์กับเรือนที่ดีก็แปลว่าตัวตนของตัวคุณเองมีโอกาสจะมีประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานหรือมีความเข้มแข็งในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเองมีศักยภาพมีตำแหน่งมีคนคอยช่วยเหลือ support หรือมีคนให้การ ช่วยเหลือสนับสนุนอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับไพ่ราชินีถือไม้มาปรากฏแปลว่าคุณมีโอกาสจะมีเจ้านายที่จะเป็นผู้หญิงที่จะคอยช่วยเหลือหรือก็สนับสนุนกับตัวคุณได้แต่ก็แปลว่าตัวคุณเองได้ด้วยที่จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีการ up level ขึ้นไปมากขึ้นคุณอาจจะต้องบริหารจัดการควบคุมลูกน้องนิดนึงนะครับไพ่ราชินีถือไม้แปลว่าการควบคุมสถานการณ์หรือการ ทำทุกอย่างให้เป็นปกติให้มากที่สุดเพราะว่า Five of Wands มันเกิดอะแปลว่าลูกน้องหรืออาจจะเป็นคนบริวารของตัวคุณอาจจะมีปัญหากับตัวคุณก็อาจจะเป็นไปได้แต่คุณสามารถควบคุมแล้วก็ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นะครับแต่ก็อยากจะให้ชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์พยายาม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือพยายามเหมือนกับมองข้ามผ่านอะไรที่มันผิดพลาดไปสำหรับคนอื่นด้วยนะครับถ้าเราไปเอาทุกช็อตทุกแนวเนี่ยอาจจะมีปัญหาหรือมีความทัศนคติที่อาจจะไม่ดีต่อ ใจหรือไม่ดีต่อตัวเองด้วยดังนั้นก็พยายามปล่อยผ่าน negative ไปนะครับอะไรที่มันไม่ดีก็เปลี่ยนแปลงซะแล้วทุกอย่างจะค่อยๆมีผลที่ดีแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ ส่วนในลักษณะของการเงินกันบ้างชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะครับมีการเงินก็คือไพ่เจ็ดเหรียญไพ่สามเหรียญเนี่ยแปลว่าการงานของเอ่อการเงินของตัวคุณ นะครับไพ่เจ็ดเหรียญแล้วก็ไพ่สามเหรียญแปลว่าการเงินของตัวคุณจะมีโอกาสที่จะมีการพัฒนาหรือมีการต่อยอด หรือบางคนอาจจะมีลักษณะของลูกค้านะครับยังให้การสนับสนุนส่งเสริมกับตัวคุณ มีคนมาอุดหนุนคุณสำหรับใครทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายอย่างเงี้ยนะหรือว่าใครค้าขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีรายได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว และเพราะว่าอิทธิพลของดาวพุธเนี่ยคือดาวการเงินของตัวคุณโคจรอยู่ในราศีมิถุน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีสิงห์ ดังนั้นทำให้การเงินของตัวคุณเนี่ยค่อนข้างสะพัดแล้วก็เปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วเลยทีเดียว ใครที่รอเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันเงินอะไรต่างๆเนี่ยหรือเงินสินทรัพย์กับในเรื่องของสินเชื่อธนาคารต่างๆ คุณก็มีโอกาสที่จะได้สิ่งเหล่านี้ เนื่องจากอิทธิพลของพฤหัสบดีและดาวเสาร์นั้นกุมกันอยู่ในราศี ธนูนะครับ ก็จะเป็นภพเรือนปุตตะแปลว่าการที่คุณนั้นปรารถนาสิ่งอยากได้ในเรื่องของเงินกู้ก็จะได้เงินกู้เพราะกุมดาวอริด้วยแปลว่าเงินสินเชื่อต่างๆ คุณก็จะได้สินเชื่อต่างๆที่ดีนะครับ จากไพ่เจ็ดเหรียญคือการรอคอยสามเหรียญคือการได้รับโอกาส ดังนั้นการเงินของคุณเนี่ยทั้งการแสวงหาก็ได้โอกาสที่ดีกับในเรื่องของการเงิน ใครที่รอคอยเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันเงินเวนคืนประกันชีวิตหรืออะไรแบบนี้คุณก็จะได้สิ่งเหล่านี้ หรือใครรอเงินปันผล รอเงินอะไรต่างๆ คุณจะได้เงินตรงนี้จากเจ็ดเหรียญแล้วเงินจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาบ้างนะ Six of Pentacles แปลว่าคุณอาจจะต้องทำบุญช่วยเหลือกับคนยากคนจนนิดนึงเนาะเพื่อเป็นอานิสงส์ให้กับตัวคุณนั้นมีลาภมีผลที่ดี ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ต้องเป็นผู้ให้ที่ดีนะครับ คุณถึงจะได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนมา แต่คุณอย่าหวังผลกับคนที่ให้ ให้คุณหวังผลกับในลักษณะของเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ยมาดลบันดาลหรือช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณดีกว่า แต่ถ้าเกิดคุณจะรอให้คนที่ให้เนี่ยมาช่วยเหลือคุณไม่มีทาง เพราะว่าชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัว แปลว่าผู้ให้ แต่จะเหมือนค่อนข้างเหมือนไฟตกน้ำทำอะไรแล้วเหมือนกับมันจะดูมอดไป ดังนั้นคุณควรที่จะไม่หวังผลต่อคนที่ให้ แต่หวังผลต่อ เอ่ออะไรที่มันเหมือนกับเป็นโชคเป็นลาภข้างหน้าดีกว่าเนาะอืม ก็ยังถือว่าการเงินค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็บริหารจัดการเรื่องรายจ่ายนิดนึงเนาะอาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะเหมือนกัน แต่รายได้ก็ค่อนข้างโอเคอยู่ หมุนเงินได้คล่องอยู่เหมือนกันพอสมควรนะครับ ทีนี้เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีสิงห์กันบ้าง ไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ Eight of Cups นะครับ แปลว่าความรักความสุขความหวังของคุณจะมีการเติมเต็ม หรือมีโอกาสเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ใครที่อยากได้ความรักความสุขความหวังกับคนใหม่ๆ มีโอกาสเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ มีโอกาสที่คุณจะเจอคนใหม่ๆ มีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์ มี Three of Pentacles อาจจะมีคนเข้ามาหาตัวคุณมากกว่าหนึ่งคน ก็คือสองหรือสามคนมีโอกาสที่จะเป็นแบบมีเสน่ห์มากนะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน อิทธิพลของดาวราหูอยู่ในเรือนลาภะมีโชคมีลาภกับเพศตรงข้ามนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้สิ่งที่ดีกับในเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้าม คอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณเองที่ดีด้วยเช่นกัน แล้วก็มีโอกาสที่จะฟื้นฟูกับในเรื่องของความรัก ใครที่รอคอยความรักที่ดีก็มีโอกาสที่จะมีการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปจนถึงสิบเหรียญได้เลยทีเดียว อ่ะสิบถ้วยได้เลยทีเดียวนะครับ เนี่ยสิบถ้วยกับหนึ่งถ้วยมาแล้วแปลว่าชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์มีโอกาสที่จะมีความรักที่มีความมั่นคง หรือมีความรักที่อาจจะดีต่อใจ หรือมีความรักที่อาจจะได้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นยังอยู่ที่ ความสุขความสมบูรณ์ที่ดี แต่คุณอาจจะต้องผ่านความเจ็บปวดหรือความชอกช้ำกับความรักความสัมพันธ์สักเล็กน้อย เนื่องจากดาวศุกร์นะครับ อาจจะโคจรกุมกับดาวราหูบ้าง อาจจะเป็นดาวพุธบ้าง อาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้ง มี Five Five of Wands เกิดขึ้น คืออาจจะมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งกันกับคู่ครองเพศตรงข้ามอยู่บ้าง หรืออาจจะมีทัศนคติที่ไม่เหมือนกัน อาจจะแบบหักล้างกัน มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะต้องสู้รบปรบมือกัน บางครั้งก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลา บางทีอาจจะถึงขั้นจบกันเลยก็ได้ Ten of Swords เกิดขึ้น ข้อดีของ Ten of Swords มีด้วยนะครับ แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีปัญหาคุณจะจบลงมันได้ คุณจะเคลียร์มันได้นะครับ อันนี้คือข้อดี แต่ข้อเสียแปลว่าจะจบหมายถึงเลิกลากันก็อาจจะเป็นไปได้ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย แต่ว่ามันมีโอกาสเป็นในทิศทางที่ดีมากกว่า เนื่องจากมีไพ่หนึ่งถ้วย แล้วก็ไพ่สิบถ้วยด้วย แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะสมหวังหมดนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ดูดวงส่วนตัว เราดูแค่พื้นดวงให้กับตัวคุณ แสดงว่ามีโอกาสที่คุณยังพัฒนาความรักความสุขความหวัง หรือมีคอมมิตที่ดีต่อกันได้ในอนาคตข้างหน้า แต่ถ้าเกิดใครมีปัญหาก็อดทนรอคอยสักนิดหนึ่ง ปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิด อย่าเพิ่งยึดติดกับความรักความสัมพันธ์มากเกินไปนะครับ ไพ่ The Fool แปลว่าปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดแล้วคุณจะมีทัศนคติในเชิงมุมบวกแล้วการรอคอยของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้นะครับ อ่าสำหรับใครที่ต้องการการกลับมาของคู่ครองก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ของการกลับมาของคู่ครองคนรักได้เหมือนกันจาก Temperance แล้วก็ Three of Pentacles นะครับ อาจจะกลับมาคุยกันมาสานสัมพันธ์ต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่สรุปสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์กันบ้างนะครับ ว่าจะมีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงเป็นเช่นไร ขอไพ่สามใบด้วยนะครับ เจ็ดไม้ สี่ถ้วย หนึ่งดาบ แสดงว่าคุณอาจจะต้องอดทนต่อการดิ้นรนนะครับ หรือว่าการแสวงหาสิ่งใหม่ๆที่ดีต่อใจของตัวคุณเองสักพักหนึ่ง เพราะบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะยังรู้สึกอึดอัดใจ หรืออาจจะยังไม่เป็นตัวของตัวเองมากเท่าที่ควร หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่าคู่ครองคนรักของคุณนั้นอาจจะมีปัญหากับตัวคุณอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งจากไพ่สี่ถ้วย แล้วก็ไพ่ Five of Wands คุณอาจจะต้องใช้ในเรื่องของการที่ต้องสะกดข่มอารมณ์ความรู้สึกหรือต้องต่อสู้ดิ้นรนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานแล้วก็ในเรื่องของความรักคุณอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกับเจ็ดไม้เจ็ดไม้เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะได้เปรียบสักนิดหนึ่งแล้วแหละแปลว่ากำลังจะมีการลงตัวมากขึ้นขอให้คุณอดทนแล้วก็ปล่อยใจให้เป็นอิสระและต่อสู้ ด้วยความอดทนดิ้นรนและทุกสิ่งทุกอย่างจะมีผลอย่ายอมแพ้กับโชคชะตาอย่ายอมแพ้กับในเรื่องของวิถีทางของตัวคุณเองนะครับแล้วคุณจะประสบความสำเร็จหมายถึงว่าความยอมแพ้แปลว่าไม่ใช่แปลว่าคุณจะต้องเอาชนะเขาให้ได้แบบนั้นนะแปลว่าคุณอาจจะต้องเรียนรู้กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างซะและทุกอย่างคุณจะมีชัยชนะจากหนึ่งดาบหนึ่งดาบคือชัยชนะที่ดีนะครับประมาณนี้ ก็มีโอกาสที่จะลงตัวเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งจากหนึ่งถ้วยด้วยแล้วก็มีสิบถ้วยคือสิ่งที่ดีต่อใจนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ